โอเควันดีวันพฤหัส ปกติวันนี้จะหยุด วันนี้เมื่อวันจันทร์หยุดไปแล้วไปแล้วใช้สิทธิ์ไปแล้ว วันนี้ก็เลยไม่ได้หยุด เนี่ยจัดร้านสไตล์อย่างงี้ วันนี้เอาแผงโซลาร์เซลล์มาด้วย เอามาด้วย เดี๋ยวสายแย่ชาร์จ เมื่อวานนี้กลับไปมันไม่มีแดดเลยแถวบ้าน พอจะไปชาร์จไม่มีแดด เดี๋ยวดูวันนี้จะชาร์จที่นี่จะมีแดดไหม ไม่มีไม่เป็นไร ให้รู้ไว้ ให้รู้ไว้ ว่าแดดทั้งใบ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ปัญหาหาไอ้นี่ไปเจอ ที่ตักกาแฟหายอีกแล้วไม่รู้ไปไว้กล่องไหน หาหาอะไรก็หาของ ไอ้ครบสักที อืม ก็ตามเดิมครับ แต่จอดที่ตรงนี้ประจำเลยเนี่ยไม่มาก็ที่ว่างตลอดเลย ไม่จอดที่อื่นเลย วันนี้เนี่ยปัญหาเน็ตหมด มีลางสังหรณ์อยู่ในใจเหมือนกันว่าเน็ตมันเหมือนจะหมด มันก็หมดจริงด้วย ไม่เป็นไร หมดก็คือหมด โอเคนะตามนั้น แต่เมื่อไรต่อ เดี๋ยวนี้ทำ อ่ามอคค่ากับ เมกาโน่ให้เมีย ถ่ายคู่กับฉากนี้ เอ้ตอนนี้เราเอาแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแล้ว ประมาณเจ็ดโมงกว่าแปดโมงเห็นแดดกำลังแรงดี เห็นแดดแรงดีเขาเลยชาร์จซะเลย ต่อเข้านี่ นี่ได้มันยี่สิบเก้าอ่ะสองเจ้าเมื่อกี้เปิดมาหัวใจหายสองจุดแปดเอง คือต้องชาร์จอ่ะไม่ชาร์จแย่ ถ้ามีโอกาสที่จังหวะต้องรีบชาร์จ อันนี้ก็ได้อยู่ เต็มอ่ะตอนนี้ไม่มีเงาอะไรบังนะ เงาบังก็น่าจะชาร์จได้อ่ะ ดูไฟแล้วน่าจะโอเคอยู่ จะมาดูกันว่าจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคตอนนี้เราทำการชาร์จไปได้มันครึ่งชั่วโมงได้มั้ง ขึ้นมาหนึ่งสามหนึ่งแล้ว แล้วต่อพ่วงชาร์จลำโพงกับ ปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่ง แผงห้าสิบวัตต์นี่ แดดแดดดีมาก แต่แรงใช้ได้เลย อืม รอดูว่าจะแล้วถ้ามันเต็มจะได้เยอะแค่ไหน โอเค โอเควันนี้ วายแล้ววายเร็วมากมันก็ไม่เชิงวายแล้วมันไม่มีเลยแต่แรก คนน้อยมากวันนี้พฤหัส มันเป็นวันหยุดของเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือวันหยุด นี่ก็สิบโมงกว่าสั่งข้าวแล้ว เดี๋ยวนี้จะกลับเร็วอ่ะเที่ยงนิดๆคงจะเก็บของแล้วล่ะ ตอนนี้วายวายแล้ววายวายเว็บแล้ว อ่า ทำการ ต้มน้ำกาแฟ test ไม่ test อ่ะคือทำทำออนไลน์นี่ทำครบแล้ววันนี้ทำนมน้ำครบหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวแดดมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการชาร์จแล้ว โซลาร์เซลล์ ให้แดดมันลงมาตรงนี้ก่อน รอ หนึ่งใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคตามนั้น อากาศรอบๆนี่แผงโซลาร์เซลล์เราวางหน้ารถ เดี๋ยวมันมาก่อนให้มันมาก่อนโอเค แค่นี้นะครับวันนี้ คือว่าไม่มีแล้ววันนี้คงมาตรฐานอยู่เนี่ยไม่เกินห้าร้อยแล้ววันนี้จบดูทรงแล้ว น้อยมากวันนี้น้อยมันเป็นวันวันหยุดเลย เราดันฝืนมาไง ก็ว่านไป เฮ้ เก็บร้านแล้ว ไม่รู้จะมีลูกค้าอีกเปล่าเก็บร้านแล้ว เนี่ยทำส่งน้ำแดงรอตอนนี้รอนี่ ชาร์จอยู่ โซลาร์เซลล์ เกี่ยวกับไปชาร์จที่บ้านชาร์จที่นี่กัน อืม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกิดอาจจะ วิ่งรถไปด้วยอ่ะชาร์จก็ดีนะ ตัวดังอยู่จริง ดูไฟก่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็วันนี้ จบทริปแค่นี้ได้มัน ไม่เยอะวันนี้ได้ไม่เยอะไม่มีตังค์ โอเค